จริงอะถ้าสุดท้ายผลลัพธ์มันผิดอะมันก็ผิดหมด เออแล้วว่าไปทำงานจริงก็เจออะไรแบบนั้นอะ
วิธีการก็หลากหลาย
ใช่
รับกันได้ก็โอเค
หรืออย่างบางอย่างวิชาหนึ่งเขาเป็นสอนพวกโฟ ไอตัวเนี่ยตัว5/1โชคดีพี่ ได้นะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ บ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่ถือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่ถือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ด่วนปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช โป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก
ไปกันได้เลย
ขอขอบคุณค่ะ
รับทราบ ซุ้มใต้ปิดกั้นเรียบร้อยครับ ใต้ดี
ไปฉายปลอสว่างเดียว
ปกร85ซุ้มใต้ล่างแผงกั้นเรียบร้อยเบี่ยงขวาออกรางประธานเดิมครับ ครับรับทราบเบี่ยงขวาออกรางประธานเดิม นครชุม85ไป25ครับ
5 3 รับทราบ รับสัญญาณ85ออก ฉลามขอทาง85ครับ